สวัสดีเจ้าเลยนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะว่าพวกเขามีความรู้เรื่องภาษาอีสานเยอะไหมนะคะเราก็จะมาสุ่มกระติบข้าวเหนียวนะคะภายในกระติบก็จะมีประโยคคำถามอีสานอยู่นะคะเรามาถามเรามาถามกันเลยค่ะว่าใครรู้จักบ้าง นี่นะคะ เราเห็นคนที่กำลังเล่นแบดอยู่นะคะ
อันนี้ อันนี้นักแบดทีมชาตินะคะทุกคน
ใช่ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์เขากันเลยนะคะ
ที่ไปผ่านโอลิมปิกมาแล้วเราจะเริ่มกันที่คนแรกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เลยนะ เอ่อขอสัมภาษณ์หน่อยได้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อตาต้าค่ะ
อ๋อ เขาตอบได้นะคะเอ่อรู้จักภาษาอีสานมากน้อยแค่ไหนคะ
รู้นิดหน่อยค่ะ
อ่าเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ประมาณสอง
โอเคค่ะมาจุ่มกันเลยนะคะ
ดีหน่อยดีหน่อย
จุ่ม กงจุ่มสุ่มมาแล้วเป็นเธอ
อันนี้ค่ะคือเรากำลัง
คืออะไรคะ
อย่ามาแต่งค่ะ
รบกวนอยู่นะคะ
อย่ามาโอคำนี้ยากเลยนะคะอย่ามาแต่ง
แปลว่าอะไรคะน้องตาตารู้หรือไม่
แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
แปลว่าอีหยัง
ไม่รู้เลยเลยนะคะ
ลองลองเดามาสิ
เดี๋ยวลองเดามาหน่อยค่ะ
เออไม่รู้จริงๆค่ะ
รู้จริง
ไม่รู้ขอแบบเดาๆค่ะน้อง
น่าจะแปลว่าไม่แต่งหน้าไหมคะ
เออ
ๆอ๋อไม่แต่งหน้า
โอเคค่ะพี่จะไม่เฉลยนะคะ
เออแล้วคำที่คุณตาตาได้นะคะก็คือคำว่าอย่ามาแต่งนะคะ เอออย่ามาชี้แนะเรานะคะโรคหมุนรอบตัวเรานอกนั้นคุณอย่ามาชี้แนะเราค่ะอย่ามาแต่ง
ได้ค่ะ
นะคะเลยค่ะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คนต่อเลยนะคะสัมภาษณ์ไปแล้วหนึ่งคน
ต่อกันเลยนะคะ
สัมภาษณ์ใครดีคะ คนเล่นตรงนี้อยู่ไหมคะ
อืมไม่ได้ค่ะเอาคนที่นั่งพักไหมคะ
ได้ค่ะใครมันนั่งพักบ้างวะ นี่ไงเห็นไหม
เออใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
บุญค่ะบุญนะคะ
ชื่อบุญนะคะพี่บุญรู้จักภาษาอีสานมากน้อยแค่ไหนกันคะ
ประมาณ เจ็ดเต็มสิบค่ะ
โอ้เจ็ดเต็มสิบนะคะ งั้นเรามีภารกิจให้พี่บุญมาจับอันนี้กันค่ะ จับคำถามนะคะ
ว้าว
พี่บุญได้คำว่าอะไรเอ่ย ว้าว
อย่ามาจริงฮิงจองห้องเพราะว่าแพ้แว่ แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรคะ
อืม
น้องบุญรู้ไหมคะ
เพราะว่าแพ้แว่ แปลว่าแบบ อธิบายไม่ถูกค่ะ อธิบายไม่ถูกเหรอคะลองเราเดามาสิคะลองพูดพูดอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ สอดรู้สอดเห็นหรือเปล่าคะ
feel นั้นค่ะเอ่อ
อ๋อค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
น้องไปไอจีได้ไหมคะ ไม่ค่ะ น้องไม่ได้ไอจีเหรอคะ ไม่อยากให้ค่ะ
มาค่ะเรามาสัมภาษณ์คนที่สามกันกันเลยนะคะเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะน่ากลัวมากเลยค่ะตามมาเลยค่ะ ว้าว โอ้ยกลัว ว้าว อ๋อสวัสดีค่ะพี่ขอสัมภาษณ์น้องได้ไหมครับ น้องอยู่มไหนเนี่ย
อยู่มหนึ่งค่ะ
อยู่มหนึ่งเหรอห้องอะไรห้องอะไร
ห้องหกค่ะ
ห้องหกนะวันนี้พี่จะมาสัมภาษณ์น้องเป็นชาวโรงน้องน้องน้องเป็นเด็กใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเป็นเด็กใหม่แบบนี้น้องน้องรู้จักภาษาอีสานเยอะมากแค่ไหนคะให้เต็มสิบ
หนูว่า สองค่ะหนูไม่ค่อยรู้เลย
อ๋อสองนะคะมางั้นน้องลองจุ่มกับพี่เร็วอ่ะ
จุ่มนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยพี่มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อก็มีคำยากๆอยู่เลยค่ะ
อะไรเนี่ย
อะไร
เฮ็ดเวียกจนอ่อนแอแหละ
โอ้ยนี่นี่นี่น้องชำนาญเลยเหรอคะ
เออไม่ค่ะหนูอ่านตามอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ น้องว่ามันแปลว่าอะไรครับเห็ดเยี่ยมจนอ่อนแอแล
มะพร้าวอ่อนหรือเปล่าคะ
มะพร้าวอ่อน
หรือว่า
ก็มีความเป็นไปได้นะคะ
มีอ่อนแอแน่ หรือว่าเป็ด เป็ดอ่อน
เป็ด
หรือเปล่าคะ
เออ
อาจจะเหมือนเป็ด
แล้วค่ะ
ได้เหรอคะ
อืมเห็ดเรียกจนอ่อนแอแลนะคะแปลว่า เย้จบลงไปแล้ว
ได้ความรู้มากขึ้นเลยค่ะพี่
น้องจากไอจีไหมคะ
ได้ค่ะ I'm not หนิงหนิงค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์คนต่อไปนะคะ เขาอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลยเขาเขาเขาน่าจะนอนอยู่นะ
นี่หรือเปล่าคะ
อู้ไม่ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เออ สวัสดีค่ะ พี่ว่างให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไหมคะ
ว่างค่ะ
มาว่างนะคะเออพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
เมจิ
เมจินะคะพี่เมจิรู้จักภาษาอีสานมากน้อยแค่ไหนคะให้เต็มสิบ
ก็ประมาณ สิบอะค่ะ
ประมาณสิบเลยนะคะมาวันนี้พี่มีของมาจุ่มภารกิจเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะ
คืออะไรอะ
ค่ะ เป็นจุ่มคำถาม
อาจจะได้เม็ดข้าวด้วยนิดนึงนะคะ
เพราะว่าอันนี้ออกจาก การกินสดๆๆเป็นใหม่ๆเมื่อเช้านี้เลยค่ะ
เอออ่านว่าอะไร
อ๋อน้องได้ว่าเฝ้าเฝ้าเด้ออ้ายถ่าโดดแล้ว แปลว่าอะไรคะเราดูไหม
แปลว่า เร็วๆหน่อยพี่รอนานแล้ว
ว้าวสัมภาษณ์มากี่คนก็ไม่รู้คนนี้ตอบถูกคนแรก
คนไหนคนแรกมาก
เก่งมากค่ะพี่ให้ขนมน้องครับ
ไหนคะขนม
ขนม เอ้ย
ว้าว
mini heart นะคะสวัสดีค่ะเราก็จะมาถาม member ลับกันนะคะตัว secret ที่อยู่มาตั้งแต่เด็กเด็กเด็กมันนะคะว่าเขาจะทายคำถามภาษาอีสานของเราได้ไหมนะคะตอนนี้เขาอยู่ในห้องอยู่นะคะไปกันเลยค่ะ เป็นภารกิจที่เสี่ยงมากเลยนะนะคะ สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมทำงานไทยทำงานไทย
สัมภาษณ์ได้ไหมคะ
สัมภาษณ์ได้ไหมคะ
เยี่ยม
สัมภาษณ์
เออ
ได้ไหมพี่ชื่ออะไรคะ
ภูมิ
พี่รู้จักพี่ชื่อภูมินะคะพี่อยู่มไหน
สาม
มสามพี่พี่รู้จักคำภาษาอีสานเนี่ยพี่ให้เต็มสิบพี่พี่ให้เท่าไหร่
สิบ
อยู่
สิบเลยนะคะเก่งมากมาเรามีคำมาให้พี่จุ่มกันค่ะ พี่ต้องตอบให้ได้นะ
เปียกๆหน่อยนะคะ
มาพี่เปิดอ่านเลย
มากินข้าวด้วยกัน
แสดงว่า
มากินข้าวด้วยกันนะพี่
อยู่เลยใช่ไหมพวกที่กูถามหา
กินข้าว
มากินข้าวด้วยกันนะพี่
แล้วเออเก่งมากเลยค่ะ
อยากได้อีกคำไหมคะ
ไม่เป็นไร
มีคำนะคะพี่เอาไหม
ถ้ามีตังค์ให้ก็ได้
โอเคไม่เป็นไรค่ะพี่แปะไอจีไหมคะ
บอบอ
โอเค
ไม่เอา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 
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ให้หมวกคืนกับคุณเมจิแล้วนะคะเราเราเราก็จะไปสัมภาษณ์คนต่อไปที่ห้องพาพูดกันนะคะตรงนี้เปิดไหมเนี่ย ไม่เปิดเราจะพาไปทางลับค่ะ ทางนี้นะคะ อันนี้คือเด็กเด็กจริงๆเขารู้กัน
สวดมนต์เต็มเลยค่ะ
นะคะนี่นะคะน่ะกำลังไหว้พระชี
โอ้หนักเลย ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ พี่ พี่สัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อ ชื่อหมวยค่ะ
ชื่อหมวยนะคะ เออพี่หมวยรู้จักภาษาอีสานไหมคะ
ภาษาอะไรอะคะ
อ๋อถ้าให้เต็มสิบพี่กับภาษาเนี้ยพี่ให้เท่าไหร่
ให้แปด
ให้แปดโอ้โหเรามึงมึงจะถามภาษาอยู่เลยนะครับพี่ มาค่ะพี่งั้นพี่มาจุ่มกับหนูหน่อยหน่อยหน่อยนะคะ
จุ่มเลยเหรอคะ
ค่ะ นะคะ แล้วคำว่าอะไรคะ
อะไรคะเนี่ย
ไปไปไปเลย
ข่อยว่าสำบายอยังมาซูนคี
พี่ว่ามันแปลว่าอะไรคะ
สำเนียงดีนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ แปลว่า แปลว่าอะไรคะ
เอ่มพี่ลองทาย
เดาๆมาก็ได้ค่ะ
เออ ยังมาจับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะนะคะคำนี้นะคะของเราก็แปลว่า เป็น feel สาวเวียงเวียงเลยค่ะ
ไปพักไว้